สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มารีวิวสินค้าดีๆนะครับ อีกหนึ่งร้านนะครับ ร้านลุงนิดเกษตรยนต์นะครับ อยู่ตำบลคลองพิไกรนะครับ เรามีสินค้ามากมายนะครับ ราคาประหยัดนะครับ แล้วก็พร้อมใช้งานนะครับสำหรับตัวนี้เป็น ที เอฟ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ดี ไอ นะครับ พร้อมโครงสยาม รุ่น ตัวนี้เป็น เอ็น ซี นะครับ หนึ่งสามหนึ่ง นะครับ แล้วก็มียันม่านะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ตัวโครงบิ๊กจิ๋วมีนะครับ ร้านลุงนิดเนี่ยเปิดทุกวันนะครับ อยู่ตำบลคลองพิไกรนะครับ ถ้าเกิดมาไม่ถูกเนี่ยเดี๋ยวผมให้เบอร์โทรนะครับ
ร้อยสิบห้า
นี่ทีเอฟหนึ่งสองศูนย์
ไม่เคยแกะ
นะครับ แล้วก็ อาร์ ที หนึ่งสี่ศูนย์
เครื่องมันเคยแกะ
นะมีสินค้ามากมายครับ มี เก้าห้า หนึ่งร้อยสิบ มีโครงพร้อมใช้งานหลายโครงนะครับ
บอกว่าร้านร้านช่างเขียวมันไม่เคยแกะบอกว่า
เจ้าของใจดีนะครับ อี ที แปดสิบ ก็มีนะครับ โคยมุโครงมุ้ยเล้งบางนาก็มีนะครับ โครงกระทิงแดงก็มีนะครับ ส่วนราคาเครื่องเนี่ยจะเริ่มต้นที่หมื่นกว่าบาทนะครับ ชอบตัวไหนเนี่ยสามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับ รถอีแตนก็มีนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาชมเรื่อยๆนะฮะ เข้ามารับชมมาได้ร้านลุงนิดใจดีนะครับ มาได้เลยนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบเนี่ยไม่แพงนะครับ พร้อมใช้งานเนี่ย ตัวนี้ก็อยู่ประมาณสักราวๆสามหมื่นหน่อยๆนะครับ ผมเช็คเรียบร้อยนะฮะ เครื่องเดิมก็มีครับ โครงเดิมก็มีล้อเหล็กล้อยางมีทั้งหมดนะครับ ท่านใดสนใจมาดูได้เลยนะฮะ
ครับ
เบอร์เบอร์โทรอะไรนะครับลุงนิดฝากนิดนึงฮะ
ศูนย์แปดสี่
อ่าเดี๋ยวขอออกกล้องนิดนึงอ่าบอกเลยครับผม
ศูนย์แปดสี่หกแปดแปดเก้าเจ็ดศูนย์ห้า
อ่านี่นะครับเบอร์ลุงนิดเลยนะครับ ใจดีนะฮะก็เป็นพ่อค้าอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่รับประกันคุณภาพกันนะครับ
แหมเที่ยวราคาแล้ว
<laughs> แล้วก็ท่านใดสนใจนะครับ มีหลายสินค้าหลายแบบนะครับ เก้าห้า ก็มีครับ ราคาไม่แพงหมื่นนิดๆนะครับแปดแรงก็มี
อ่า นนยังไม่ได้แกะเลยชุดโน้นนะ
อ่านั่นแหละครับ ก็มี
ที่ยังไม่ได้แกะเลยนะไม่ได้ผ่านการซ่อมนะ
นี่อันนี้ก็มีครับ
บิ๊กบิ๊กจิ๋วก็ยังไม่เคยไถนาสักร้อย
นี่เลยครับ ฝากฝากกดติดตามด้วยนะครับลุงนิดก็คือพ่อช่างเขียวนะครับ สินค้าดีครับ การค้านี่ทำกันมานานนะครับ เน้นคุณภาพกันนะครับ
เนี่ยเครื่องตัวนี้ไม่เคยแกะนะ
อ่า ตัวนี้เดิมๆเลย
ยังใช้ standard
สิบร้อยสิบเนาะลุง
ละเก้าห้า
อ่าเก้าห้าครับ ตัวนี้หมื่นเท่าไหร่ฮะ
ฮะ
เปิดขายเท่าไหร่ฮะ
หมื่นสองเครื่องเฉยนะ
อ่าเนี่ยตัวตัวนี้เปิดขายหมื่นสองนะครับ ท่านใดสนใจก็ได้เลย
แล้วโค้งโค้งก็ไม่เคยไถนาสักร้อยนะ
อ่า เนี่ยครับ โครงก็เป็นโครงบิ๊กจิ๋วเดิมๆเลยไม่ไม่เคยลงเลนนะครับไม่เคยลงเลน
ไม่เคย เออ
ตัวนี้โครงก็อยู่
ไม่เคยไม่เคยผ่านการซ่อมทั้งคู่เลย
อ่าไม่เคยผ่านการซ่อม ลุงนิดขาย
สอง
ลุงนิดขายเท่าไหร่ครับอันนี้
สองหมื่นสองสองหมื่นสอง
สองหมื่นสองเครื่องโครงนะฮะ
อ่า
อ่า เนี่ยสนใจมาเลยนะครับ
เครื่องไม่เคยแกะติดนิ่ม
สินค้าเนี่ย สินค้าเนี่ยมีเข้าหมุนเวียนเข้ามาตลอดนะฮะ
นี่ นะ
อ่า ถ้าท่านใดสนใจก็ไวกันนิดนึงครับ
ร้อย อาร์ที
ไวกันนิดนึงอาทีร้อยสิบลุงนิดเปิดเท่าไหร่ครับตัวนี้
หมื่นเจ็ด
อ่า นี่ราคาพิเศษเลย
ติดติดนิ่มๆ
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาทตาไฟใหญ่นะครับ
อืม นะ
ราคานี้เป็นราคารับสินค้าเองหน้าร้านนะครับ ให้จัดส่งได้ทั่วไทยนะครับ มีมัดจำนะครับ เก็บปลายทางได้
นี่ถ้าจะถูกตัวนี้สองพันห้า
อ๋อ ตัวนี้เป็นเครื่องเลียนแบบนะฮะ
ห้าไป ต้องไปซ่อมเอง
อ่า อันนี้ขายตามสภาพตรงนี้บอก สองพันห้าร้อย พอนะครับ อันนี้เครื่องเลียนแบบ
อ่า
อ่านี่ครับขายตามสภาพนะฮะไม่ได้รับประกันนะครับ
อ่าไปซ่อมเอาเอง
เหนือราคากิโลนิดเดียว
อย่างงี้แรงละพันนี่แปดนี่
อ่าแปดศูนย์นี่ลุงนิดบอกขายแค่แปดพัน
เอ โน่นตัวโน่นเจ็ดเจ็ดพันโน่นตัวกาย
อ่านี่ตัวสุดท้ายลุงบอกเจ็ดพันพอ
เจ็ดแสน
อ่านี่เจ็ดแรงครับเจ็ดพันลุงนิดบอก
อ่าติดนิ่มเลย
ร้อยสิบห้าก็หมื่นกว่าบาทนะครับนี่หมื่นแปดนะฮะร้อยสี่สิบเดิมลุงนิดก็มีนะครับ
หมื่นแปด อย่างเงี้ยหมื่นเจ็ด
ครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามร้านลุงนิดด้วยนะครับร้านเปิดทุกวัน
นี่ วาย เอ็มหมื่นหก
อ่านี่วาย เอ็ม ก็มีครับผมนี่
หมื่นหกหมื่นหก
นี่หมื่นหกพันบาทฮะตัวนี้ฮะหมื่นหกพันบาทนะครับ วาย เอ็ม ลุงก็มี ครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับลุงนิดเปิดทุกวันนะฮะ
อืม
ราคานี้มามาชมมาซื้อกันได้เลยนะครับ
ติดนิ่มนะเนี่ยตัวนี้ก็ติดนิ่ม
อ่าตัวนี้ก็ติดนิ่มครับอ่าตัวนี้ตัวนี้ก็ไม่แพงครับ อันนี้ลุงนิดเปิดเท่าไหร่ครับเนี่ยเดี๋ยวบอกราคาใน YouTube เลยฮะ
ตรง ไม่ ไม่ไม่ถึงไม่ถึงสามหมื่นนะสองหมื่นแปด
อ่าสองหมื่นเก้าไปลุงนิดบอกจัดไปนะครับ
เออเออ
สำหรับท่านใดต้องการเครื่องโครงราคาไม่แพงรีบเลยนะครับรีบเลย
อ่า
สำหรับสินค้าเนี่ยเป็นสินค้าเดือนตุลาคมนะครับเดี๋ยวขึ้นพฤศจิกาเนี่ยอาจจะแพงกว่านี้นะฮะ
อืม
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับนี่ครับลุงนิดตัวจริงครับผมสวัสดีครับ
แล้วเอามา